สวัสดีค่ะ Hello, ¿cómo está? Mi culpa es usted. 안녕하세요. おはようございます。你叫什么名字？
我叫明明。
啊，你学汉语吗？ <laughs> 谢谢。
ไม่ต้องร้องเพลงเศร้า เพราะยังไงเราก็มีกัน
มิตรภาพของพวกเรานั้นมากกว่าแน่นแฟนก็แฟนแล้วค่ะ
อย่างน้อยตัวหนูไม่เด่นเสื้อกั๊กหนูต้องเด่นค่ะ เป็นดั่งมรสุมที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นดั่ง สึนามิที่ถาโถม จะ ปราบพวกแกเอง
ตำแหน่งอาจจะอยู่ไม่ได้นาน แต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปค่ะ ฮิปฮอปของเราจงเจริญ
เพลงครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่เราก้าวมาถึงรอบนี้ได้ครับ
เข็มขัดสั้นเลยค่ะ
เข็มขัดสั้น
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงนะฮะ
พี่บอย